นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัตตสัมมาปณิธิ เอตัมมังคลมุตตมัน ติณ บัดนี้ จะรับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอัตตสัมมาปณิธิกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มาประชุมกันณวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ เนื่องในวันธรรมสวนะ คือวันพระ ตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินความตามพระบาลีที่ได้ยกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า อัตตสัมมาปณิธิ เอตัมมังคลมุตตมัง แปลความได้ว่าการตั้งตนไว้ชอบเป็นมงคลอย่างสูงสุด ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้เป็นมงคลข้อที่หก ในมงคลสามสิบแปดประการ คำว่าตนมาจากคำว่าอัตตะ อัตตธาตุเป็นไปในความไปโดยความสืบต่อ ฉะนั้น ธรรมชาติที่ชื่อว่าตน ก็คือจิตและอัตภาพ จิตและอัตภาพได้ชื่อว่าตน เพราะแล่นไปสู่ภพน้อยภพใหญ่ ถึงความเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ หากจิตและอัตภาพแยกจากกันเมื่อไร ตนก็จะหายไป ถ้ามีอัตภาพแต่ไม่มีจิต เขาก็เรียกว่าซากศพ หากมีแต่จิตแต่ไม่มีอัตภาพ เรียกว่าเจตภูมิหรือวิญญาณ ดังนั้น ตนจึงรวมจิตและอัตภาพเข้าด้วยกัน การตั้งตนนั้น ตั้งอย่างไรจึงจะชื่อว่าตั้งไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบนั้นก็คือ การตั้งตนที่ไม่มีศรัทธาให้เป็นผู้มีศรัทธาความเชื่อ ประการหนึ่ง การตั้งตนที่ไม่มีศีล ให้เป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลประการหนึ่ง การตั้งตนที่มีความตระหนี่ ให้เป็นผู้ไม่มีความตระหนี่ประการหนึ่ง การตั้งตนที่มีความเห็นผิด ให้เป็นผู้มีความเห็นถูกประการหนึ่ง ทั้งหมดดังกล่าวมานี้ ชื่อว่าการตั้งตนไว้ชอบ พระพุทธสุภาษิตที่พระองค์ตรัสสอนถึงเรื่องการตั้งตนไว้ชอบนี้แหละ เมื่อฟังดูแล้ว ก็อาจจะเป็นคำสอนที่ง่ายๆตรงไปตรงมา แต่เมื่อนำมาขยายความ ให้ลึกซึ้งนั้นดูจะยากมาก ข้อที่ว่าการตั้งตนผู้ที่ไม่มีศรัทธาให้เป็นผู้มีศรัทธานั้น คือ ให้เป็นผู้มีความเชื่ออย่างมีเหตุผล กล่าวคือ เชื่อในศรัทธาสี่อย่าง ที่ท่านแสดงไว้ในพระพุทธศาสนา ดังนี้ หนึ่ง กรรมศรัทธา เชื่อการกระทำ เชื่อว่าทุกอย่างที่ตนได้กระทำด้วยกาย ด้วยวาจา ได้คิดด้วยใจ ล้วนแต่เป็นกรรม คือเป็นกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ที่ตนได้ทำเองทั้งสิ้น สอง วิปากศรัทธา เชื่อผลของการกระทำ เมื่อทำดี ก็ย่อมได้รับผลดี ทำชั่วก็ย่อมได้รับผลชั่ว ทำบาปก็ได้บาป ทำบุญก็ได้บุญ ทำจริงก็ได้ผลจริง ทำไม่จริงก็ได้ผลไม่จริง ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ไม่ขาดเคลื่อน เว้นแต่ระยะเวลาที่ให้ผลจะช้าหรือเร็ว ซึ่งขึ้นอยู่กับเรื่องที่ทำและเหตุปัจจัยเท่านั้น สาม กรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่า กรรมเป็นของต่อเนื่องทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต แต่ละบุคคลล้วนมีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมเป็นมรดกตกทอด มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ และมีกรรมสืบต่อกันไป สี่ ตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อว่า พระพุทธเจ้ามีอยู่จริง ได้ตรัสรู้จริง และได้ทรงแสดงธรรมไว้จริง ส่วนข้อที่ว่าการตั้งตนที่ ไม่มีศีล ให้เป็นผู้มีศีลก็คือ ทำตนให้เป็นผู้มีระเบียบวินัย จะพูดจะทำสิ่งใด ก็อยู่ในขอบเขตวิสัยที่ปกติ รู้จักยับยั้งชั่งกาย ยับยั้งวาจาไว้ได้ มิให้ผิดปกติไป ไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายคนอื่นสัตว์อื่น ทั้งในด้านชีวิตทั้งในด้าน ทรัพย์สินสิ่งของทั้งในด้านคู่ครอง ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม รวมถึง ไม่เบียดเบียนตนเอง ด้วยการเว้นจากการพูดจาโกหก หยาบคาย ส่อเสียดและคำเพ้อเจ้อไร้สาระ ไม่ดื่มของเสพติดมึนเมา ทุกชนิด ส่วนข้อที่ว่าทำตนที่มีความตระหนี่ ให้เป็นผู้ไม่มีความตระหนี่ ก็คือ สามารถที่จะสละสิ่งของของตนที่พอจะสละได้ ให้แก่ผู้ที่อยู่ในฐานะ ที่สมควรจะได้รับ เป็นการสงเคราะห์ อนุเคราะห์ เฉลี่ยความสุขให้แก่ผู้อื่นตามสมควร ด้วยเมตตาจิตและกรุณาจิต ส่วนข้อสุดท้ายที่ว่าการตั้งตนที่มีความเห็นผิด ให้เป็นผู้มีความเห็นถูกนั้น คือ ทำตนให้เป็นผู้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ทางเสื่อมทางเจริญ ทางใดเป็นบุญ มีคุณมีประโยชน์ เป็นทางเจริญก้าวหน้า ก็ตั้งหน้าตั้งตาพยายามทำในทางนั้น ในข้อนี้จะขอเล่าเรื่องพ่อผัวของนางวิสาขาเป็นอุทาหรณ์ นางวิสาขามหาอุบาสิกามีพ่อผัวชื่อว่า มิคาละเศรษฐี ซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิ นับถือพวกอเจลกะคือคนที่ถือลัทธิเปลือยกาย เป็นพระผู้เป็นเจ้าของตน วันหนึ่งมีภิกษุ เดินบิณฑบาตผ่าน ไปทางหน้าบ้านของนางวิสาขา ในเวลานั้นนางวิสาขากำลังยืนพัดพ่อผัวอยู่ จึงคิดว่าการที่เราบอกพ่อผัวไปตรงๆนั้นไม่สมควร จึงได้เลี่ยงไปยืนโดยอาการที่พ่อผัวจะมองเห็น พ่อผัวแม้จะเห็นพระเถระแล้วก็แกล้งทำเป็นไม่เห็น ก้มหน้าก้มตาบริโภคอาหารต่อไป นางวิสาขาพอทราบดังนั้น จึงกล่าวกับพระเถระว่า นิมนต์เชิญข้างหน้าเถิดเจ้าข้า พ่อผัวของดิฉันกำลังบริโภคของเก่าอยู่ พอมิคาละเศรษฐีได้ยินดังนั้น ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ สั่งให้คนใช้ยกข้าวที่ตนกำลังบริโภคอยู่ ออกไป และสั่งให้ขับไล่นางวิสาขาออกจากบ้าน นางวิสาขาจึงกล่าวว่า ดิฉันจะไม่ออกจากบ้านด้วยเหตุเพียงเท่านี้หรอก เศรษฐีจึงให้กุฎุมพีแปดคน ซึ่งเป็นคนที่ธนัญชัยเศรษฐีหรือบิดาของนางวิสาขา มอบไว้ ในตอนออกเรือนเพื่อให้เป็นผู้รับรอง ความถูกต้องและความผิดของนางวิสาขา ให้ทำการสอบสวนนาง กุฎุมพีเหล่านั้นจึง ถามนางว่า นางได้พูดอย่างนั้นจริงหรือ นางวิสาขาจึงตอบไปว่า พูดจริง แต่ที่พูดไปนั้น หมายความว่าพ่อผัว บริโภคแต่บุญเก่า ไม่ยอมทำบุญใหม่ โทษของดิฉันมีอะไร ในเพราะเรื่องนี้หรือ เมื่อกุฎุมพีได้สอบถาม เสร็จแล้วเห็นว่านางวิสาขาไม่มีความผิด พ่อผัวจึงต้องยกโทษนางวิสาขา หลังจากนั้น นางวิสาขาจึงทูลนิมนต์พระศาสดา มาสู่เรือน อังคาสพระศาสดาและหมู่ภิกษุแล้ว ได้ส่งข่าวไปบอกพ่อผัวให้มาฟังธรรม พอมิคาลเศรษฐีมาฟังธรรม ก็นั่งภายนอกม่าน ไม่ให้พระศาสดาเห็นตน ขณะฟังธรรมนั่นเอง ก็บรรลุโสดาปัตติผล เป็นผู้หมดความสงสัยในพระรัตนตรัย มีศรัทธาอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธศาสนา จึงยกม่านเข้าไปหาพระศาสดากราบทูลไปว่า ข้าพระองค์เพิ่งจะทราบว่าทานที่บุคคลให้ในพระพุทธศาสนานี้ มีผลมาก ข้าพระองค์เป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทุกข์ เพราะอาศัยหญิงสะใภ้นี้ ตั้งแต่นั้นมา มิคาลเศรษฐี ก็หันมานับถือพระพุทธศาสนา และเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ ตามนิทานพระธรรมบทที่อาตมาภาพได้ยก มาสาธกให้เห็นแล้วว่า บุคคลใดก็ตามตั้งตนไว้ดีแล้ว คือ ไม่มีศรัทธาก็ทำตนให้มีศรัทธา ไม่มีศีลก็ทำตนให้มีศีล เป็นคนมีความตระหนี่ก็ทำตนให้เป็นผู้ไม่มีความตระหนี่ เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ทำตนให้เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นคนพาล เป็นคนพาลก็ทำตนให้เป็นนักปราชญ์ บุคคลนั้นชื่อว่าอัตตสัมมาปณิธิ คือ ตั้งตนไว้ชอบ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุด เทศนาปริโยสาเน ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระธรรมเทศนา รัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ขอเดชานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม และคุณพระสงฆ์ กับทั้งกุศลผลบุญที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมา จงมารวมเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย ถึงซึ่งความเจริญ เจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จสมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในอัตตสัมมาปณิธิกถา พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ